คำถามนี้น่าสนใจครับก็ถามมาว่าพี่บำกรณีอย่างนี้ติดกี่เดือนครับ โดยปกติแล้วไม่นานเลย เพียงแค่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา ด่านแนวชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว เจ็ดแปดร้อย กิโลเมตรเนี่ยมีการปิดทั้งหมดเลย ยังคงเหลืออยู่ที่ตมจันทบุรีที่ยังเปิดสำหรับการส่งชาวกัมพูชากลับประเทศกันที่จะขนส่งผู้ที่คดีเสร็จสิ้นแล้วต้องมีความคุ้มค่าพอสมควรในการที่เราจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่อย่างน้อย สองถึงสาม นายในการเป็นผู้ที่ดูแลการนำส่งแล้วก็ พาหนะซึ่งเป็นรถหลวงน้ำมันเชื้อเพลิงเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พักค่าอาหารอย่างเงี้ยซึ่งเป็นการเบิกจ่ายจากงบประมาณของหลวงทั้งสิ้นเลยแต่ละครั้งเนี่ยจึงต้องให้มีความสมเหตุสมผลก่อนนะครับส่วนใหญ่เราจะพิจารณาเรื่องของความคุ้มค่าในการที่จะเอาไปส่งนะครับและที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมีการเบิกจ่ายค่าประกอบเลี้ยงนะครับค่าข้าวค่าน้ำสามมื้อซึ่งไม่ใช่เป็นผลดีต่อทางราชการนะครับในการที่เราจะเอาเขาไว้นานๆแต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นเรื่องความคุ้มค่าในการขนส่งนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือคำตอบนะครับ